สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้กินอะไรเอ่ย <laughs> ร้อนทำดีๆ
ฮะ
วันนี้ฝรั่งน้อยขออะไรข้าวเหนียวกับ
อือฮะ
ข้าวเหนียว
อือฮะ
โอ้ยพูดก่อนดีเลย
อือฮะ
ข้าวเหนียวกับหมูทอดครับ
อืมอืม
พูดดีๆโอ้ย อ่ะ ข้าวร้อนๆเลยนะคะหุงข้าวเหนียวยังกำลังพอดีเลยวันนี้
ร้อน
ข้าวเหนียวหมดแล้วมาไม่มีข้าวเหนียวมาต้องไปซื้อข้าวเหนียวแล้วเนี่ย อืม
Gisteren wou ik dat eten met eieren, maar dat was geen.
อืมแต่เมื่อวานถามกินข้าวเหนียวไงเมื่อวานบอกว่าแม่มีข้าวเหนียวไหม
Mhm.
แล้วจะกินกับไข่ทอดเหรอเมื่อวาน
Ja, maar ik heb gewoon zes.
เออ อือหือแล้วทีนี้วันนี้มามาม่าก็เลยหุงข้าวเหนียวให้ฝรั่งน้อยกินถามกินเป็นด้วยนะ โอ้โห ทำเป็นคำดีๆดิโอ้โห
Mhm.
หิว ร้อนนะคะเพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆยายจ๋าลืมหุงไว้สักชั่วโมงที่แล้วเนาะก็จะเย็นหน่อยพอดีอันนี้เพิ่งออกมาใหม่ๆออกมาใหม่ๆทำคำข้าวให้เหมือนเด็กไง ฝรั่งน้อยยังเป็นเด็ก อือหืออร่อยไหมครับ
Mhm.
อาชิบี อะไรนะไม่ได้ยิน ขอบคุณครับ อืมพรุ่งนี้ชวนพี่ยดามาป่ะ
Mhm. Je hebt mijn uh, zonnebril, duikbril.
อ่า